นะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีอีกหนึ่ง
ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นายสมศักดิ์พุทธคาม กำนันตำบลคำขวาง นำคณะผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำฝ่ายปกครองทั้งหมดในพื้นที่ตำบลคำขวาง ร่วมแสดงความยินดีแก่ดร.ณัฐณิชาเพิ่มทองอิน ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลคำขวางอย่างเป็นทางการในโอกาสนี้ ดร.ณัฐณิชาเพิ่มทองอิน นายกเทศมนตรีตำบลคำขวาง ได้กล่าวขอบคุณพี่น้องชาวเทศบาลตำบลคำขวาง ที่ให้โอกาสตนและคณะได้เข้ามาร่วมบริหารและพัฒนาเทศบาลตำบลคำขวาง ซึ่งตนและคณะผู้บริหารจะทำตามนโยบายที่เคยได้ให้ไว้ พร้อมจะร่วมกันพัฒนาเทศบาลตำบลคำขวางเพื่อความสุขของพี่น้องประชาชน เทศบาลตำบลคำขวางทุกคนทุกอย่างจะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความสามัคคีของทุกคน ซึ่งที่ผ่านมาก็เห็นแล้วว่าทุกคนพร้อมให้ความร่วมมือในการพัฒนาเทศบาลตำบลคำขวาง จะเห็นได้จากความสามัคคี ทั้งการมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รวมถึงให้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินอกจากนี้ทางเทศบาลยังได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สำรวจ และซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะที่ชำรุด ได้ดำเนินการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายทางบ้านคำขวางหมู่ที่ ห้า บ้านรวมพลังสายทางอุบลราชธานีถอถุง สองศูนย์ ศูนย์ศูนย์สี่
ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ พี่น้องชาวตำบลคำขวางที่กรุณา เอ่อ ให้โอกาส ทั้งตัวดิฉันเอง ดร.ณัฐนิชาเพิ่มทองอิน แล้วก็ทีมงาน เอ่อ ทั้งสธ.นะคะ จริงๆคือ เก้า ท่าน แต่รวมๆกันแล้วทั้งสองฝั่งก็เป็น สิบสอง ท่านนะคะ ส่วนในเรื่องการทำงานต่อไป ก็อย่างที่ภาพเห็น มันจะมีทั้ง เอ่อ ความสมานฉันท์ การทำงานเป็นทีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางผู้บริหาร ทางท่านสธ.ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือแม้แต่ทั้งเทศบาลเอง ก็จะมีทางท่านปลัด เจ้าสำนัก แล้วก็ผอ.ทุกๆกอง ตามที่เข้ามา สามสี่ วันเนี่ย ก็ได้รับความร่วมมือ แล้วก็ได้รับ เขาเรียกว่า เป็นการทำงานที่เป็นพลัง ช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่าง งานเรียบร้อยสวยงาม ดูตัวอย่างที่ขับรถผ่านเข้ามานะ เห็นงาน ถวายความจงรักภักดี การผูกผ้า ของ วันที่สาม ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ นี่คืองานแรก นะคะ และพอมาวันนี้มาประชุมร่วมกัน นี่คือรอบบ่าย รอบเช้าก็มีทางท่านนายอำเภอมาเปิดการประชุม ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่คือตอนบ่าย ตอนบ่ายท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ก็เข้ามาแสดงความยินดี ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในการที่จะ ทำงานแล้วก็ ช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ